เวลามีเซ็กส์ควรกินอาหารเบาๆหรือเปล่าหรือว่ากินอิ่มมากเนี่ยจะทำให้เซ็กส์สะดุดไหม
อันนี้แล้วแต่คนแล้วถามก่อนมีโรคประจำตัวไหมถ้ามีโรคประจำตัวอย่างกรดไหลย้อนแล้วอัดอาหารแบบมื้อหนักแบบว่าโอ้โห ไปบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะมาแล้วมีเซ็กอันนี้อาจจะกรดไหลย้อนเลอใส่หน้าแฟนตอนมีกิจกรรมได้
มันก็อาจจะจุกๆได้เนาะ
หรือว่าเป็นโรคท้องเดิน IBS แบบว่าโอ้โห bowel movement มัน irritable อยู่แล้วแล้วก็แบบเกิดแบบว่าทานมาเยอะๆปุ๊บปวดท้องต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำอันนี้มันสะดุดได้
อา
นั้นถามว่าก่อนมีเพศสัมพันธ์น่ะอาหารน่ะสำคัญแค่ไหนส่วนใหญ่หมอจะแนะนำว่ามันไม่ได้มีข้อห้ามว่าต้องมีตอนท้องว่างหรือว่าตอนกินข้าวแล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ไม่เป็นหลักสูตรแม้แต่ออกกำลังกายเรายังไม่ได้
อืม
fix ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
เอาเป็นว่ามีให้มันเหมาะสมกับ เขาเรียกว่าสุขภาพของร่างกายดีกว่าไม่ได้ห้ามเรื่องกินแต่ว่าโดยมากแล้วก็แนะนำว่าอย่าไปทานจนแบบมื้อหนักจนเกินไปนัก
อืมมีอยู่นะเกิดปวดท้องเข้าห้องน้ำมันก็จะแย่นิดหนึ่งนะคะ
ใช่หรือว่าแบบท้องเดินแบบไม่ค่อยดีอยากจะช่วงนี้ฮิตกินอาหาร plant-based กินถั่วเยอะกำลังทำกิจกรรมอยู่ตดต้าเป็นกลิ่นถั่วมาอย่างเงี้ย ยูนึกออกไหมมันก็สะดุดมันก็สะดุดของมันไปโดยตัวของมันเองอยู่แล้วแต่บางคนก็จะแบบ
เออ
ครั้งแรกกลัวแบบไม่สวยนึกว่าไปถ่ายแบบพยายามกินแต่น้ำไม่กินข้าวเลยปรากฏว่าแบบโหมาราธอนมากพยายามท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเกิดเป็นลมมาตอนที่กำลังมีกิจกรรมก็สะดุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อา
อยู่แต่พอดีเพราะเขาบอกแล้วว่าการกินการทานอาหารการมีเพศสัมพันธ์เรื่องการนอนเป็นเรื่องปกติทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำอะไรให้มันโอเวอร์จากธรรมชาติมากเกินไปนะเป็นตัวของเราแล้วก็พยายามทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ
อืม เนาะ
รักคืออะไร